หวัดดีจ้าอหนุ่มเมืองยศ
ครับสวัสดีครับ
ได้ยินชัดเจนบ่
ครับผม
จ้าสวัสดีปีใหม่จ้าโอ้ยากคักเนาะบ่ได้คุยกันเลย
สวัสดีครับ อ่าอ่าครับตั้งแต่ที่ยี่สิบเจ็ดครับ
โอ้ยเนาะจ้าถึงรายงานติ
ก็ทำไป ที่ว่างมื้อนี้ว่างกับบ่มื้ออื่นก็สิบ่ว่างอีก
โอ้ค่ะ พี่น้องเพิ่นก็รออยู่คือเก่า
งานบ่ทันแล้วครับ
จ้าเลขจับคู่ก็ได้
เห็นโทรหาผมหลายอยู่
จ้า
ว่าคือเงียบแต่ว่าท่านผมยากไว้ซั่นดอกผมว่า
อืมก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ มันหลายอย่างเนาะทั้งอั่นงานศพนำทั้งอันนี้อันนั้นนำเนาะทั้งทำบุญพร้อม
ครับ ครับ
จ้า
ซึ่งผมก็มางบดุลนะครับพุทเอ่อไปแบ่ง หุ้นส่วนให้เขาเจ้านำเนี่ยเออโอ้ยหลายอย่างหลายแนว
อืม จ้า
จนที่ยี่สิบเจ็ดผมน่ะ
อืมหัวก็ได้พักเนี่ย
ครับ
โอ้จ้าเอาสู้ๆเนาะ
พักแน่ไปแน่พักแน่ไปแน่นี่แหละครับนี่อยู่ต่อเนื่องกัน
จ้า จ้าสู้ๆอันสายด่วนมื้อเลขออกเฮาสิได้บ่
ก็สิต้องสิได้เยอะดอกครับ
รอคือเก่าเด้อสายด่วนน่ะ
ครับ
จ้าจ้า
แต่วันนี้นะผมเอาผมสิลงให้พี่น้องอาจสิมีหลายคู่แน่ได้ต้องกราบขออภัยพี่น้องเพราะว่า
จ้า
ผมบ่ค่อยมีเวลาสิ บอกงานการคำนวณบ่ค่อยได้มีการตัดการหยังให้นะผมเอาชุดนั้นแหละออกไปเลย แต่ถ้าเลขเขาว่านาเดี๋ยวผมฟันคู่เดียวเลยผมบ่ได้นี่ผมผมรอเบิ่งสูตรนี้ก่อนครับ
อืม จ้า
เพราะว่างวดก่อนเนี่ยมันได้สี่สามตัวงวดนี้มันได้ห้าเจ็ดห้านะผมผมก็คุยกับที่แดงอยู่
โอ้ จ้า
เดี๋ยวงวดหน้าถ้าเลขยังเข้างวดนี้คือเก้าเก้าเจ็ดนะครับที่ผมเฮ็ดออกมาได้เลขสำหรับเลขชุดเดียวนะ
อืม จ้าโอ้ชุดเดียวคือ
ถ้ามันเดินดีครับถ้ามันเดินดียังเดินดีอยู่
จ้า
ผมจะสิลงให้เป็นสิบ่หลายหรอกครับงวดหน้ายังไงก็คิดว่าบ่หลายเพราะว่าให้ผมมีเวลาว่างกัน
จ้า อืมจ้าแต่ว่างวดนี้จับให้หลายคู่แน่แม่นบ่จ้า
แม่นครับ
โอ้ค่ะ
มีหลายคู่เลยนะเพราะว่าก็ผมบ่มีค่อยมีเวลาก็เอาไปเบิ่งไปแนมซะก่อนก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็น มันเป็นปีใหม่เนาะต่องวดต่อร้อยต่ออยู่นะครับก็เบิ่งเบิ่งไปซะก่อน
จ้า จ้า เป็นงวดแรกของปี
เดี๋ยวมีเด็ดๆผมสิ จัดให้นะครับ
จ้าจ้าค่ะในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราหกเจ็ดนี่จับคู่ได้ตัวใดแน่นอค่ะ
ครับสำหรับ งวดนี้นะครับผมให้วิ่งไปที่เก้ากับศูนย์นะครับงวดนี้
ค่ะวิ่งเก้ากับศูนย์
แต่ผมผมครับ
จ้า
ผมมั่นใจไปที่เลขเก้านะเอ้ยเลขศูนย์ครับ
อืม
เพราะระหว่างเก้ากับศูนย์
จ้าเน้นไปศูนย์
เพราะว่า อันผมสิไปเน้นไปทางเก้ามันก็ติดกับสำนักเป็นหลายสำนักนะครับ
อืม
ในตัวผมเองนั่นระหว่างเก้ากับศูนย์นะน้ำหนักเท่ากันครับแต่ว่าผมมาเน้นที่เลขศูนย์นะครับ
จ้า
เพราะว่ามันจังไดผมก็คิดว่าสิสิผ่านได้อยู่ดอกงวดนี้ครับเพราะว่ามันเลขวิ่งเฮามันก็ผิดมาหลายงวดแล้วครับ
ค่ะ แม่นแม่นจ้า จับ จับ
ครับสำหรับจับคู่นะครับก็มีเก้าสองครับ
จ้า เก้าสอง
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าเจ็ดครับ
เก้าเจ็ด
เก้าศูนย์ครับ
เก้าศูนย์
ครับศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
แล้วก็เก้าเก้าครับ
เก้าเก้า จ้า
ครับสามตัวก็มีเก้าเก้าเจ็ดครับ
เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าศูนย์นะครับตัวหนึ่ง
เก้าเก้าศูนย์
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด อืม
ครับ
เลขมางามแท้น้อน้องวดนี้น้อ
ตัดตัวใดบ่ขาดนะครับแต่ในความคิดของผมนะครับในการคำนวณของผมระหว่างเลขตัวที่แห้งที่สุดคือเก้าแล้วก็ศูนย์แล้วก็เจ็ดครับหน้าที่
อืม
มีให้เห็นนะครับงวนแม่นครับเลขสามตัวอยู่ในสามตัวนี้อันดับไป
จ้า เก้าศูนย์เจ็ด
ครับเพราะว่าคำบ่นั่นก็สิเห็นอยู่ในนี่แหละครับเพราะว่าบ่บ่มาเป็นคู่ก็สิถือว่าเป็นเลขวิ่งเขาได้นะครับสามตัวนี้แห้งที่สุดครับ
อืม จ้า มาตัวใดตัวหนึ่งให้เห็นคัก
แม่นครับแม่น
ๆ อืม แต่ว่าเก้าดังดังงวดนี้อ๋อมันสิซื้อได้บ่ล่ะ
ครับ ครับทานเลขเก้าดังก็มาเล่นทางเลขเจ็ดนี่ครับตัวหนึ่ง
อืม จ้า
ตัดออกทางทางเลขเก้าออกนะครับมันเล่นเจ็ด
จ้า
สำหรับกับเบิ้ลนะครับที่เบิ้ลได้เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับงวดนี้นะครับตามผมมานั่งคำนวณเบิ่งแต่ผมก็บ่ได้เอาง่ายๆว่าผมบ่มีเวลาที่เอาสูตรมาตัดนั่นนะครับ
อืม จ้า
เอาตรงๆเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี มันก็โทรเข้าหาผมหลายคือเหยียบซีรีจ้าคือบ่เห็นคือมิดแต่ช่องใดก็บ่เห็นท่าน
แม่นอยู่
แต่ผมสิลงให้เบิ่งดอกครับผมยากอยู่ผมว่า
อืม จ้าก็ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายก็ละว่าอยู่อั่นเพิ่นยากจ้าถามเพิ่นไปแล้วก็ย้านเพิ่นยากหลายซั้นดอก อั่นเร่งเพิ่นหลายก็ย้านเลขมันเคลื่อนเนาะ
ครับ ครับนี่ผมก็บ่บ่ง่ายว่าผมก็บ่ได้ได้หาสูตรตัดสูตรหยังเต็มที่ปานใดนะครับบ่ง่ายว่างวดนี้เบิ่งไปซะก่อนนะครับเบาเบาไปก่อนนะครับ
จ้า อืม จ้า อืม จ้า แต่ว่าก็คือเก่าล่ะเนาะ อ่า เลขก็บ่หนีไกลกันดอกก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ
ครับ แม่นครับ
อืม
ครับ เดี๋ยวงวดต่อไปงวดที่มาเดี๋ยวผมสิรีบลงให้ทันทีนะครับเพราะว่าก็คือที่บ่มีแนวยากปานใดแล้วนะครับ
จ้าแต่ก็รอเลขสายด่วนเด้ออเมืองยศ
ครับ ครับ
สายด่วนมื้อเลขออกก็รอคือเก่า
ต้อง ครับต้องกราบขอโทษขออภัยครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นติดตามผมอยู่นะครับก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ
จ้า ค่ะ
ยากอีหลีครับแต่ว่านั่นก็คือผมออกให้ทันทีละเพราะว่าถ้าผมบ่มีภารกิจนะครับที่ยุ่งยากนะครับ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ก็ยากอีหลีผมยอมรับเลยครับ <laughs> ผมตอนปีใหม่ผมก็บ่ได้น้ำมูอยู่นะครับ
จ้าแม่นอยู่ อั่นทักไปก็เห็นยากก็เลยเกรงใจจ้าก็เลยบ่ปานใดนะ
ครับ ครับ
จ้าจ้าเอาก็รอคือเก่าเด้ออั่นอันสายด่วนน่ะอันเม็ดเดียวน่ะแหมจ้า
ครับครับ
จ้าจ้าเอาบ่รบกวนเวลากันสั่นฝากหยังถึงพี่น้องแหน่จ้า
ครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับทั้งสาวบ้านนานะครับ แล้วก็ทั้งแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นยังให้กำลังแรงใจตลอดนะครับก็ผมกับบ่ถิ่มบ่ปาแฟนคลับ เอฟ ซี ดอกยังอยู่คือเก่านะครับก็พยายามค้นหานะครับตำราดีๆนะครับ มาฝากพี่ตอนน้องนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลงไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะเอาไว้คลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าจังพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า กะฟังให้จบจ้าตามเสียงสัมภาษณ์ที่สาบานาได้สัมภาษณ์ทางอหนุ่มเมืองยศได้ตัวเลขตามนั้นเลยจ้าสำหรับเลขสายด่วนเม็ดเดียวรอมือเลขออกคือเก่าเด้อค่ะทางอเพิ่นกะจะปล่อยให้อยู่จ้า กะรอก่อนจ้ากะแม่นอีหลีเด้อค่ะแต่ว่างวดบางหันหลุดจ้ากะบ่เป็นหยังค่ะสูตรหวยคำนวณเนาะมีเข้ามีหลุดกะเป็นแค่แนวทาง พิจารณาร้านหลายๆก่อนสินำไปลงทุนจ้าฟ้าวเด้อพี่น้องงวดนี้เลขชนกันหลายอาจารย์หลายสำนักคิดว่าอันแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องจ้า มักคลิปนี้อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปบ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้องในงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาบานาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนเฮงปังดังด้วยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข้าสาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ